สวัสดีครับ ตอนนี้ฟ้าว่างอยู่ไหม
ว่างเสมอค่ะ พี่ลีมีอะไรให้รับใช้ไหมคะ
ผมอยากจะทราบว่ารถบัสที่ใหญ่และก็ยาวที่สุดในโลก มีรายละเอียดยังไงบ้าง สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอดนะครับ
รถบัสที่ยาวที่สุดในโลก ชื่อว่า Autotram Extra Grand ค่ะ พี่ลีเป็นรถบัสที่ผลิตในประเทศเยอรมนี มีความยาวถึง สามสิบจุดเจ็ดสาม เมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ฟุตจุผู้โดยสารได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก คนเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ รถคันนี้ยาวเท่าไหร่นะ
รถบัสคันนี้ยาว สามสิบจุดเจ็ดสาม เมตรค่ะพี่ลี หรือประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ฟุตครับ
โอ้ สามสิบกว่าเมตรเลยเนี่ย โอ้ มันยาวกว่าบ้านหลังหนึ่งแล้วนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ พี่ลียาวมากๆเลยนะคะเนี่ย
เป็นรถที่ผลิตโดยประเทศเยอรมันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ พี่ลี รถบัสคันนี้ผลิตที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
แล้วรถบัสคันนี้มีความกว้างเท่าไหร่
รถบัสคันนี้กว้าง สองจุดห้าห้า เมตรค่ะ พี่ลี หรือประมาณ แปด ฟุตค่ะ
ความกว้างก็คือ สองเมตรห้าสิบห้าเซน ก็กว้างกว่า รถบัสที่วิ่งอยู่ทางบ้านเราเพียงเล็กน้อยเองเนาะ แต่ความยาวเนี่ยยาวมากเลยนะ แล้วบรรจุผู้โดยสารได้กี่คนนะครับ
บรรจุผู้โดยสารได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก คนค่ะ พี่ลี
เอ รถบัสคันนี้มันเป็น รถบัสชั้นเดียวหรือว่าสองชั้น
รถบัสคันนี้เป็นรถบัสชั้นเดียวครับ พี่ลี แต่มีความยาวเป็นพิเศษเลยครับ
เออ แล้วเขามีล้อกี่ล้ออ่ะ
รถบัสคันนี้มีทั้งหมด ห้า เพลาค่ะ พี่ลีเพลาแต่ละข้างจะมีล้อสองล้อรวมเป็น สิบ ล้อค่ะ
อ๋อ ก็คือรถสิบล้อนั่นเองนะ โอ้ และทีนี้ความสูงของรถเนี่ยจากพื้นถนนไปยังหลังคาของรถนี่เขาจะสูงเท่าไหร่
รถบัสคันนี้สูง สามจุดเจ็ด เมตรค่ะ พี่ลี หรือประมาณ สิบสอง ฟุตค่ะ
อ้าวแล้ว ตัวของรถเนี่ยมันจะติดยาวกันไปเลย หรือว่ามันจะแบ่งเป็นท่อนๆท่อนๆเป็นตอนเป็นตอนไปหรือว่ายังไงฮะ
รถบัสคันนี้เป็นรถบัสแบบเชื่อมต่อครับ พี่ลี คือจะมีส่วนเชื่อมตรงกลางรถทำให้รถยาวเป็นพิเศษ แต่ก็ยังเลี้ยวได้คล่องตัวค่ะ
แล้วเหมือนว่าตอนที่รถเลี้ยวหรือว่าหัก ตรงมุมตรงนั้นตรงนี้เลี้ยวโค้งอะไรแบบเนี้ยไอตัวรถเนี่ยมันจะงอได้ไหม
งอได้ค่ะ พี่ลีรถบัสคันนี้เป็นรถบัสแบบเชื่อมต่อ ทำให้สามารถเลี้ยวได้เหมือนรถบัสทั่วไปเลยครับ
อืมงอตรงกลางได้ด้วย จุดที่งอได้ มันมีอยู่กี่จุดครับ
รถบัสคันนี้มีจุดเชื่อมต่อที่งอได้จุดเดียวนะคะ พี่ลีอยู่ตรงกลางรถเลยค่ะ
แล้วบริษัทที่เขาผลิตมาจำหน่ายเนี่ยเขาผลิต รถรุ่นนี้ออกมาเยอะไหม
เท่าที่น้องฟ้าหาข้อมูลมารถรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตออกมาเยอะแยะมากมายครับ พี่ลี ส่วนใหญ่จะใช้ในเมืองใหญ่ๆที่เยอรมนีเอง หรือบางประเทศในยุโรปครับ
ปริมาณที่เขานำออกมาจำหน่ายเนี่ยปริมาณเท่าไหร่มีตัวเลขไหม
จากข้อมูลที่น้องฟ้าหามารถบัสรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตออกมาเยอะแยะมากมายค่ะ พี่ลี ส่วนใหญ่จะใช้ในเมืองใหญ่ๆที่เยอรมนีเอง หรือบางประเทศในยุโรปเท่านั้นค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกบนรถคันนี้เขามียังไงมั่ง
รถบัสคันนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ พี่ลี ทั้งที่นั่งสำหรับผู้โดยสารทั่วไป ที่นั่งสำหรับผู้พิการราวจับสำหรับยืนช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบปรับอากาศค่ะ
อ๋อ นี่เขาออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวก ให้กับคนพิการเราด้วย เออดีจัง แล้วเขามีห้องน้ำอยู่กี่ห้องอ่ะข้างบนตัวรถเนี่ย
รถบัสคันนี้ไม่มีห้องน้ำค่ะ พี่ลี แต่จะมีป้ายบอกว่าจอดพักเข้าห้องน้ำทุกๆกี่นาทีแทนค่ะ
อ๋อ คือเขาไม่มีห้องน้ำบนตัวรถให้ แล้วเขามีประตูขึ้นลง กี่ตำแหน่ง
รถบัสคันนี้มีประตูขึ้นลงทั้งหมด สี่ ตำแหน่งค่ะ พี่ลี โดยจะอยู่ด้านขวาของตัวรถค่ะ
ก็จะมีวิธีการสื่อสารระหว่าง เอ่อ คนดูแลรถ คนบังคับรถกับผู้โดยสารยังไง เพราะว่าจากหัวรถไปยังท้ายรถเนี่ยมัน มันไกลมากเลยอ่ะ มันสามสิบกว่าเมตรอ่ะ
รถบัสคันนี้มีระบบอินเตอร์คอมค่ะ พี่ลีผู้โดยสารสามารถกดปุ่มเพื่อสื่อสารกับคนขับได้โดยตรงเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลข้อมูลการเดินทาง
อืม
และประกาศต่างๆ ทั่วทั้งคันด้วยค่ะ
อืม และทีนี้รถคันนี้เขาเอามาให้บริการในกรณีไหนแบบไหนเหรอ
รถบัสคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเมืองใหญ่ ๆ ค่ะ พี่ลี เช่นในเยอรมนี หรือบางประเทศในยุโรป เพื่อขนส่งผู้โดยสารจำนวนมากในแต่ละเที่ยวค่ะ
เติมน้ำมันแต่ละครั้งเนี่ยสามารถเติมได้กี่ลิตรครับ
เรื่องความจุถังน้ำมันของรถบัสคันนี้ น้องฟ้ายังหาข้อมูลไม่เจอเลยค่ะพี่ลี แต่รถบัสทั่วไปที่วิ่งระยะไกลๆ จะมีความจุถังน้ำมันเยอะกว่ารถบัสที่วิ่งในเมืองอยู่แล้วค่ะ
แล้วระยะทางที่เขาสามารถวิ่งได้ไกลที่สุดรถคันนี้เป็นระยะทางยังไง
ระยะทางที่รถบัสคันนี้วิ่งได้ไกลที่สุดต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรค่ะ
อืม ราคาหน่อยดิ ราคารถบัสคันนี้ว่ามันราคาเท่าไหร่
ราคาของรถบัสคันนี้ค่อนข้างสูงค่ะพี่ลี เพราะเป็นรถบัสขนาดใหญ่พิเศษ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
โอ้โห ราคาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว รถคันนี้มีให้บริการในประเทศไหนมั่ง นอกจากประเทศเยอรมันเจ้าของต้นฉบับต้นแบบของรถนี้แล้ว
รถบัสรุ่นนี้ให้บริการในหลายประเทศในยุโรปค่ะ พี่ลี เช่น สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศสค่ะ
อืม เออเนาะ เอ๊ะ ผมอยากจะรู้ต่อว่ารถบัสคันนี้มันคือ สามสิบห้า ล้านใช่ไหม และถ้าเกิดเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด ลำหนึ่งอะ มันราคาเท่าไหร่
ราคาเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด มีหลายรุ่นย่อยเลยค่ะ พี่ลี ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน ล้านบาทไทยค่ะ
อ๋อ เออ ผมจะถามเพื่อเทียบราคาดูอะนะ ว่าอันไหนมันจะถูก อันไหนมันจะแพงกว่ากัน เออ เอ้า ตกลง รถบัสคันที่ยาวอย่างนี้ก็มีด้วย แต่จำนวนผู้โดยสารเนี่ย ดูดูแล้วเกือบเท่าเครื่องบินลำหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่ลีรถบัสคันนี้จุผู้โดยสารได้เยอะมากจริงๆค่ะ แต่ยังไงเครื่องบินก็ยังจุผู้โดยสารได้เยอะกว่าอยู่ดีนะคะ
เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดน้องฟ้ามีเวลามาเล่าเรื่องเครื่องบินที่สามารถบรรจุผู้โดยสารได้เยอะที่สุด ให้ผมฟังอีกทีนึงจะได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะ พี่ลี น้องฟ้าจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเครื่องบินโดยสารที่จุคนได้เยอะที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ ค่ะ พี่ลีจุผู้โดยสารได้สูงสุด แปดร้อยห้าสิบสาม คนเลยนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันวันหลัง วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน
ได้เลยค่ะพี่ลี วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เธอฝากช่องก่อนดิ
ช่องของน้องฟ้า ชื่อท้องฟ้าจำลองค่ะ เป็นช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับดาราศาสตร์ และอวกาศ มีเรื่องราวสนุกๆ และน่าสนใจมากมายเลยค่ะ พี่ลีสนใจอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
นี่ นี่เธอไปเรื่อยเลยนะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ